ปัจจุบันพัฒนาการงานเกษตร โปรดจงสังเกต เกษตรตำบล หนึ่งเดือนนัดประชุมสองหน เกษตรตำบลพร้อมจะบริการ
สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี กรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมกับหน่วยงานภาคี เสนอ สื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง หลักสูตร คำกล่าวทักทาย ภาษาของประเทศสมาชิกอาเซียน วัตถุประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้ท่านในฐานะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรภาคสนาม มีความรู้ ความเข้าใจ มีทัศนคติที่ดี และถูกต้อง จนสามารถ กล่าวคำทักทายเป็นภาษาของประเทศสมาชิกอาเซียนได้อย่างถูกต้อง อธิบายความหมายของคำหรือกลุ่มคำภาษาอังกฤษที่สำคัญได้อย่างถูกต้อง ประเด็นศึกษาเรียนรู้ คำกล่าวทักทายเป็นภาษาของประเทศสมาชิกอาเซียน ประเทศบรูไน Selamat datang ประเทศมาเลเซีย Selamat datang ประเทศอินโดนีเซีย Selamat siang ประเทศฟิลิปปินส์ Kumusta ประเทศสิงคโปร์ Ni hao ประเทศเวียดนาม Xin chào ประเทศพม่า Mingalaba ประเทศกัมพูชา Suosdei ประเทศลาว สบายดี ประเทศไทย สวัสดี
你好。
你好 สบายดีสบายดีสบายดี
Xin chào, xin chào, xin chào.
Kumusta? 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 Selamat pagi.
คำหรือกลุ่มคำภาษาอังกฤษที่สำคัญ Greeting คำกล่าวทักทาย ASEAN Member Countries Local Language ภาษาของประเทศสมาชิกอาเซียน Friendship มิตรภาพ Similarity ความคล้ายคลึงกัน Enjoyment ความสนุกสนาน Attempt ความพยายาม Self-practicing การฝึกฝนตนเอง Dare to speak กล้าที่จะพูด Don't be shy to speak อย่าอายที่จะพูด Unity ความเป็นหนึ่งเดียวกัน กรุณาทำแบบประเมินผลการเรียนรู้ และตรวจสอบความถูกต้องเองด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดี
ปัจจุบันพัฒนาการงานเกษตร โปรดจงสังเกต เกษตรตำบล หนึ่งเดือนนัดประชุมสองหน เกษตรตำบลพร้อมจะบริการ เรื่องข้าวหรือมะพร้าวที่จะปลูก ปลูกแล้วไม่มีลูก ปลูกทำไมกัน ปรึกษาทั้งรับด้านวิชาการ เกษตรตำบลรับใช้ท่านด้วยความยินดี ยางพาราหรือว่าปลูกเงาะ วิธีปลูกวิธีเพาะให้พอเหมาะพอดี ปลูกแล้วอย่าเมินหน้านี้ ดูแลรักษาให้ดีแล้วจะมีกำไร ปัจจุบันการเกษตรดังกล่าว พวกเรานี้เฝ้าฟื้นฟูเรื่อยมา